รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภายในพื้นที่ ห้าสิบสอง ไร่มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษได้จัดสรรพื้นที่ออกเป็น สี่ ส่วน สามสิบ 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 และ สิบ ค่ะ โดย สิบเปอร์เซ็นต์ แรกใช้เป็นที่พักคนงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาค่ะเป็นพื้นที่ปลูกพืช ทั้งพืชสวนครัวผลไม้ตามฤดูกาล และไม้ใช้สอยที่นำมาใช้ประโยชน์ สร้างโรงเรือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ ปัจจุบันที่นี่คือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอกระปงจังหวัด phangnga ค่ะที่ถูกส่งต่อจากรุ่นพ่อซึ่งเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดินมาสู่ลูกชายเกษตรกรเลือดใหม่หัวใจรักบ้านเกิดอำเภอกระปงจังหวัด phangnga ค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือแอด Andaman นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอกระปงจังหวัด phangnga นะคะ ภายในศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของที่นี่นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารู้จักกับคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ซึ่งเป็น Young Smart Farmer นะคะ ที่กลับมาพัฒนาพื้นที่เกษตรของครอบครัวนะคะ กลับมาช่วยพ่อดำเนินกิจการเรื่องของการเกษตรนะคะ มีการนำความรู้นะคะ มาพัฒนาพื้นที่เกษตรนั่นเองนะคะ ติดตามจากรายการในวันนี้ได้เลยค่ะ
พื้นที่ ห้าสิบสอง ไร่ค่ะได้กลายเป็นผืนดินทองที่สร้างมูลค่ามหาศาลให้กับครอบครัวจีวรัตน์ที่เกิดจากการเรียนรู้การทำงานใช้เป็นแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาให้เกิดประโยชน์ตลอดจนรู้จักการใช้เทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตเพราะการทำภาคการเกษตรต้องคิดตลอดเวลาค่ะ และในวันนี้ Young Smart Farmer นายอนุวัฒน์จีวรัตน์คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงก็ได้มารับหน้าที่สารงานต่อจากพ่อเพื่อพัฒนาศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ในอนาคต เพราะครอบครัวจีวรัตน์เชื่อว่าสูงสุดของการทำการเกษตรก็คือการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างครบวงจรนั่นเองค่ะ
และตอนนี้นะคะขวัญกับน้องก่อนะคะ ก็อยู่ภายในโรงเรือนเลี้ยงแพะนะคะ น้องก่ออย่างที่พี่เห็นสองตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรยังไงคะ
เป็นสายพันธุ์ซาแนนครับ
ค่ะ ตรงนี้นี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตัวนี้ยังยังเป็นแพะสาวอยู่เลยครับ
อ๋อแพะสาว
ประมาณ หนึ่งปี
ค่ะ
ครับ
อย่างที่เห็นภายในโรงเรือนเลี้ยงแพะตรงนี้ค่ะ มีแพะทั้งหมดกี่ตัวคะ
ครับ ตรงนี้หลักๆมีอยู่ประมาณ สี่สิบ ตัวครับ เป็นแพะพันธุ์นมซาแนนนะครับ
อืม
ตัวขาว
ค่ะแพะสายพันธุ์นมนี่จะให้น้ำนมในช่วงไหนอะ
ครับ ปกติจะรีดกันช่วงเช้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ให้น้ำนมประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร
ค่ะ
ครับ
แล้วการดูแลเนี่ยดูแลยากไหมคะว่าจะเห็นว่าแต่ละตัวนี้แบบสะอาดมากและโรงเรือนก็สะอาดด้วย
ครับ ก็ต้องมีการทำความสะอาดโรงเรือนทุกเช้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตัวแพะเองเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำแต่ว่า
อ๋อ
ก็ ก็จะมีทำความสะอาดบ้าง
แต่ที่เห็นนี่คือแบบว่าเชื่องมากนะคะเหมือนกับคุ้นเค่ยกับคนเป็นอย่างดีนะคะในส่วนของการให้อาหารนะคะ
<laughs> ใช
เราให้อาหารอะไรยังไงอะคะ
ครับให้อาหารนะครับก็จะมีปล่อยเขาลองกินตามธรรมชาติเลยนะครับ
อื
แล้วก็จะมีเสริมด้วยขี้เค้กปาล์มแล้วก็จะมีอาหารข้นอาหารเม็ดนะครับให้กินอยู่ด้วยครับแต่ส่วนใหญ่จะปล่อยลงทุ่งมากกว่า
ม ค่ะ ก็คือให้ไปหากินเองตามธรรมชาติให้ไปหากินหญ้าเองนะคะ
ใช่ครับ
น้องกอบบอกว่าที่นี่มีสองสายพันธุ์ก็คือซาแนนที่เป็นแพะนมแล้วก็มีในส่วนของแพะเนื้อด้วยใช่ไหมคะเป็นสายพันธุ์อะไรอะคะ
แพะเนื้อด้วยครับ แพะเนื้อเนี่ยจะเป็นพันธุ์บอครับลักษณะของมันก็คือจะเป็นหัวสีน้ำตาลตัวสีขาวนะครับจะอยู่ทางโรงเรือนฝั่งนู้น
ค่ะ อ่าโอเคค่ะคุณผู้ชมคะที่เห็นนี่ก็คือเป็นความน่ารักของแพะนมนะคะสายพันธุ์ซาแนนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโรงเรือนเลี้ยงแพะเนื้อกันบ้างค่ะตามมาเลยค่ะ
ครับผม ครับ ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับพี่ขวัญก็จะเป็นโรงเรือนของแพะเนื้อนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ระวังครับอืม
โอเค คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นความน่ารักของแพะเนื้อนะคะ ที่น้องก่ออุ้มอยู่นะคะ ตัวนี้กี่เดือนแล้วคะ
ตัวนี้ประมาณสองเดือนครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มดิ้น
อืมสองเดือน น่ารักมากเลยค่ะ นี่จะเห็นก็แบบคุ้นเคยกับคนเป็นอย่างดีนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ อย่างแพะเนื้อตรงนี้เรามีทั้งหมดภายในโรงเรือนเนี้ทั้งหมดกี่ตัวคะ
ประมาณสี่สิบกว่าตัวครับ
ค่ะ
รวมลูกอะไรด้วยครับ
ค่ะ ก็จะเห็นว่าแพะเนื้อภายในโรงเรือนเนี่ย มีแบบตัวเล็กๆแบบนี้เยอะมากนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็ยังแบบกินนมแม่อยู่
ยังกินนมแม่อยู่ครับคนนี้
ค่ะ
ครับนี่ก็จะเป็นแม่ลูกแฝด นะครับส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นได้ลูกแฝดแล้วก็ลูกสามนะครับ
ค่ะ อย่างสายพันธุ์บอที่บอกเนี่ย
ครับ
อาอาหารอะไรก็จะเหมือนกับซาแนนทุกอย่างไหมคะ
เหมือนครับเหมือนทุกอย่างเลยแต่ว่าอาจจะเร่งในเรื่องของ
เหมือนกันนะคะ
อาหารที่เสริมสร้างกล้ามเนื้ออาหารข้นค่อนข้างเยอะขึ้นครับ
อื มค่ะเพราะว่าเป็นในส่วนของแพะเนื้อนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับแพะเนื้อ
ค่ะ อย่างที่เห็นก็ ภายในโรงเรือนแพะตรงนี้นะคะ ก็จะมีแม่พันธุ์ที่กำลังจะคลอดด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับก็จะมีสามตัวฝั่งนู้นนะครับจะแยก
ค่ะ
ครับ
ท้องโตมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะด้านหลังค่ะ
ครับ สวนอะไรแบบนี้ครับตอนนี้ก็อาจจะไปดูในเรื่องของแปลงผักเก็บข้อมูลผัก ดูว่าควรจะปลูกอะไรชนิดไหนระยะเวลาเท่าไหร่ดูความต้องการของตลาดอะไรแบบนี้ครับเพื่อที่จะในอนาคต
อืมค่ะ คือ ค่ะ ก็คือดูแลในเรื่องของระบบการบริหารการจัดการของศูนย์ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
แล้วเราได้นำความรู้ใหม่ๆมาพัฒนามาปรับปรุงภายในศูนย์ไหมคะ
ครับก็องค์ความรู้เนี่ยก็จะนำมาในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่เอามา ปรับปรุงงานให้มัน
อืม
ทันสมัยมากขึ้นสะดวกมากขึ้น
ค่ะ
ลดการใช้แรงงานลงนะครับ เพราะว่าสมัยนี้แรงงาน ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ การที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยก็จะเป็นการส่งผลให้เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
ข้างๆโรงเรือนเลี้ยงแพะนะคะ ก็จะมีบ่อตะภาพน้ำกว่าร้อยตัวค่ะ ที่ครอบครัวจีวรัตน์เพาะพันธุ์ไว้ เพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ขยายการเลี้ยงต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
ครับและตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อตะภาพน้ำนะครับอยู่ใกล้ๆกับคอกแพะของเรานะครับในอนาคตเนี่ยจะขยายต่อไปให้มีถึง สามพัน ตัวนะครับใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะเห็นตะภาพน้ำขึ้นมานอนอาบแดดอยู่เลย
ค่ะ
นะครับ
อย่างตอนนี้มีกี่ตัวแล้วคะ
ตอนนี้มีประมาณร้อยกว่าตัวครับเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ จะมี บะทรายอยู่ตรงนู้นนะครับให้สำหรับขึ้นวางไข่ครับผม
อืม ค่ะ อย่างสภาพน้ำตรงนี้ค่ะเราอ่าทำขึ้นมาเนี่ยส่งตลาดไหนยังไงอะคะ
ครับตอนนี้ยังเป็นเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่ว่าสมัยก่อนที่นี่ครับเคยเลี้ยงส่งออกนะครับแต่แต่ได้หยุดโครงการไปแล้วเพราะว่าความคุ้มทุนเนี่ยไม่
อืม
ไม่ได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้หันกลับมา รักษาสายพันธุ์แล้วก็จะขยายต่อ ครับเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว จีนในอนาคตนะครับ เชิญเลยครับ ตรงนี้
ว้าวนี่คือ
ครับ ตรงนี้คือแปลงผัก
แปลงผัก
ครับแปลงผักทดลองก็จะปลูกผักกลางมุ้งนะครับแล้วก็ ดินที่นี่เราก็จะเป็นดินที่หมักเองนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ไม่ใช้สารเคมี ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะน้องก่อคะอย่างภายในโรงเรือนผักของเราเนี่ยค่ะมีปลูกอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับตอนนี้ก็จะเป็นแปลงทดลองที่ปลูกผักหลายๆชนิดนะครับ
ค่ะ
หลักๆก็จะเป็นผักสลัดนะครับพวก red oak green oak
อืมค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีพวกเนี่ยครับผักบุ้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กวางตุ้งนะครับซึ่งเป็นผักเศรษฐกิจที่คนนิยมกินกันนะครับ
ค่ะ
แล้ว
จะเห็นว่าผักขึ้นแบบดีมากเลยอะค่ะตรงนี้ก็คือเป็นปุ๋ยอะไรยังไงอะ
ครับผม ครับตรงนี้จะเป็นดินอินทรีย์ที่เราหมักขึ้นเองนะครับตามสูตรของกรมพัฒนาที่ดินที่ใช้สูตรของพอดหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะมีการเสริม
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำหมักพอดสองนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำหมักอินทรีย์
ค่ะ
นะครับจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้นะแล้วก็จะเห็นรอบๆว่าจะมีมุ้งนะครับมุ้งกั้นล้อมรอบเพื่อกันแมลงนะครับแต่ว่าก็จะมีพวกแมลงตัวเล็กๆที่เล็ดลอดเข้ามานะครับก็จะเห็นว่าเราจะมีโครงการเลี้ยงกบรอบๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อที่รอบๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับตรงนี้จะจะเลี้ยงกบเพื่อที่จะให้กินแมลงดักจับกินแมลงที่หลุดเข้ามาอีกชั้นหนึ่งส่วนป้ายเหลืองๆตรงนี้ครับไม่ใช่ป้ายอะไรเป็นที่ล่อแมลงเข้าไป
ค่ะ ดักจับแมลงใช่ไหมไม่ให้มากินผักเรา
ใช่ครับก็จะมี ใช่แล้วครับก็จะมีแมลงเข้าไปติดบางส่วนนะครับ
ค่ะ
แต่น้อยมากนะครับจะเห็นได้ว่าจากใบผักเนี่ยจะแทบไม่มีรอยแมลงกัดเลยนะครับส่วนแหล่งน้ำที่ล้อมรอบเนี่ยนอกจากจะช่วยเลี้ยงกบแล้วนะครับยัง
อืม ค่ะ
สามารถช่วยลดอุณหภูมิในโรงเรือนได้นะครับ
อืมค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ลด การที่สัตว์เลื้อยคลานอย่างเช่นพวกหอยทากหรือเนี่ยครับก็จะมีโอกาสเข้ามาน้อยมากครับผม
ค่ะ ใช่เพราะเห็นอย่างที่เราเข้ามายืนเนี่ยใสๆแบบนี้จริงๆน่าจะแบบร้อนมากนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็พอมีน้ำรอบๆใช่ไหมคะก็ทำให้ลดอุณหภูมิในนี้ก็ไม่ร้อนเท่าที่
ใช่แล้ว
คิดเท่าไหร่นะคะอย่างผักตัวนี้ค่ะสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หรือยังอะคะ
ครับผม ครับเก็บเกี่ยวอยู่เรื่อยๆครับอย่างเช่นเมื่อเช้าเนี่ยก็
ค่ะ
มีพี่สาวอีกคนหนึ่งนะครับ เก็บผักไปขายในตลาดนะครับก็จะขายตามโรงพยาบาลกระโปงแล้วก็ขายในตลาดนะครับตลาดสดเล็กๆเลยแบบนี้ครับเพราะเป็นผักที่ทดลองเป้าหมายของแปลงนี้ครับเพื่อเรียนรู้ระหว่างผมพ่อและก็คนงานในสวนนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้นะครับแล้วส่วน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พืชผัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่กินกันเองด้วยนะครับอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยเราก็ผัดผักบุ้ง
ค่ะ อ๋อก็คือจากในโรงเรือนนี่เองค่ะ
<laughs> ครับจากในแปลงนี้โรงเรียนเองเลยช่วงนี้ไม่ต้องซื้อผัก
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับก็จะทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของ พืชต่างถิ่นอย่างเช่นปลูก มะเขือเทศนะครับมีมะเขือเทศมีมะนาวนิ้วนะครับแล้วก็
มะนาวนิ้วนี่คืออะไรลูกเล็กๆเหรอ
มะนาวนิ้วเป็นลูกคล้ายๆไข่ปลาคาเวียร์ครับ
อ๋อ
ข้างในมันเป็นลูกคล้ายๆนิ้วมือแต่ข้างในเนี่ยจะมีแบบไข่ปลาคาเวียร์อยู่นะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ มีแตงกวาญี่ปุ่นเมลอนอะไรพวกนี้ครับก็จะปลูกในโรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนทดลองสู่การขยายผลในอนาคต
ค่ะ ใช่ก็จะเห็นว่าเมื่อเข้ามาถึงก็จะเห็นมีผักหลากหลายชนิดจริงๆเหมือนที่น้องกอบบอกไปเมื่อกี้เพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรือนทดลองนั่นเองถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษา
ครับ ได้ครับยินดีครับยินดี
ได้ใช่ไหมคะ อย่างในมือเราสองคนนี้ก็คือเป็นตรงนี้ก็เป็นแปลงผักเหมือนกัน
ยอดผักหวาน ใช่ครับตรงนี้จะเป็นแปลงผักที่ใช้บริโภคในครัวเรือนนะครับตรงนี้ก็พ่อกับผม
ค่ะ อือฮึ
ก็ช่วยกันปลูกครับตรงนี้จะดูแลเองเลยปลอดสารพิษนะครับเป็นผักที่เป็นพืชพื้นบ้านที่แมลงไม่กินนะครับหรือว่าแมลงกินน้อยอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีเกือบยี่สิบชนิดเลย
อ๋อ ค่ะ
โดยรวมนะครับ
ตรงนี้นะคะก็ตรงนี้ในมือก็คือผัก
อันนี้ผักหวานนะครับผักหวานบ้านแล้วก็จะมีจินจูชายนะครับแล้วก็มียี่หร่านะครับใบมิ้น
หวานใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีก ยี่ราค่ะ
นะครับแล้วก็มีหญ้าหวาน
มิ้นค่ะ
อ่าแล้วก็มีกระเพราโหระพา ถั่วพลู
ก็คือเรียกว่าเป็นผักสวนครัวนี่แหละนะคะที่สามารถ
นะครับ ผักสวนครัวใช่
เดินออกมาหน้าบ้านก็สามารถมาเนี่ยเก็บ
เด็ดได้เลยแล้วไป
กินได้เลยกับน้ำพริกได้เลยมาค่ะ
ทำกินได้เลย ครับปลอดภัยแน่นอนนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวมาช่วยเก็บนะคะ
ลองดู
นี่ ก็เก็บที่มันยอดอ่อนๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรงนี้ก็ เด็ด จับดูถ้าเกิดอะไรอ่อนๆก็เก็บได้เลย
ก็พาขวัญไปดูโรงเรือนเพาะผักหลากหลายมาแล้วนะคะตอนนี้ค่ะก็มาอยู่บริเวณที่เป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะตรงนี้เป็นบ่ออะไรยังไงคะ
ครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อประมาณหนึ่งไร่นะครับเป็นบ่อปลากดเหลืองนะครับซึ่งที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นนะครับว่าที่นี่มีการจัดการระบบน้ำตรงนี้จะเป็นบ่อพักน้ำแล้วก็ไหลลงสู่บ่อปลากินเนื้อปลากินเนื้อนี่ความหมายก็คือปลาที่เราให้อาหารนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก่อนที่จะลงไปสู่บ่อปลากินพืชก็คือพวกตระกูลปลานิลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อต้นน้ำเลยนะครับก็สารอาหารต่างๆก็จะเริ่มจากจุดตรงนี้แหละครับแล้วก็ลงไป
ค่ะ อื ม
สู่บ่อข้างล่างครับ
ค่ะตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นการเรียนรู้การใช้ชีวิตระบบนิเวศของปลาใช่ไหมคะแล้วก็นำมาใช้กับผักภายในศูนย์แห่งนี้นะ
ใช่ครับ
เป็นเป็นบ่ออะไรตรงนี้
ตรงนี้เป็นบ่อพักน้ำครับก็จะเลี้ยงปลาพวกปลากินพืชไว้นะครับ เลี้ยงไม่เยอะไม่หนาแน่นนะครับเพื่อที่จะให้กินสาหร่ายหรือว่าปลากินเนื้อเนี่ยด้วยก็เพื่อควบคุมประชากรของลูกปลานะครับ
มีปลาอะไรบ้างนะเมื่อกี้เห็นมีปลามังกร
มีปลาอะโลวาน่านะครับปลามังกรปลา จระเม็ดน้ำจืด
แล้วตอนนี้นะคะน้องก่อค่ะก็นำขวัญมาอยู่ที่โรงเรือนเลี้ยงไก่นะคะจะเห็นว่าไก่เยอะแยะมากมายเลยค่ะตรงนี้มีทั้งหมดกี่ตัวคะ
ครับตรงนี้นะครับมีประมาณ สองหมื่น ตัวครับ
ค่ะ
แล้วก็โรงเรือนข้างๆเนี่ยก็จะมีอีกอย่างละ หนึ่งหมื่น ตัวครับเป็น
ค่ะ
สี่หมื่น ตัวของแปลงนี้นะครับ
สี่หมื่นตัว ค่ะเป็นไก่ที่เยอะมากเลยนะคะจะเห็นว่าตรงนี้ยาวไปถึงโน่นเลยค่ะจากด้านที่เรายืนกันนะคะเยอะแยะมากมายเลยละค่ะตรงนี้เลี้ยงยังไงบ้างอะคะให้อาหารยังไง
ครับ ครับ ครับตรงนี้เราก็จะมีคนงานนะครับขึ้นมาเก็บไข่ในทุกเช้าแล้วก็อาจจะมีการให้อาหารมีการให้น้ำนะครับตรงนี้จะเป็นรางน้ำสำหรับให้น้ำ
ค่ะ อ๋อมีรางน้ำใช่ไหมคะ
นะครับ แล้วก็ทุกวันเนี่ยก็จะมีคนมารับไข่โดยตรงเลยครับอยากลองเก็บไข่ดูไหมครับ
อยากลองเก็บไข่ดูค่ะอย่างที่เห็นในมือเราสองคนนี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์สำหรับเก็บไข่ไก่นั่นเองนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวไปเก็บไข่กันครับ
ตามมาเลยค่ะ
นี่ครับพี่
อ๋อจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับหยิบได้เลย
อย่างที่เห็นนี้นะคะ
ครับ
ต่อตัวจะออกมาประมาณ
อย่าเอามือเข้าไปใกล้ไม่นั้นโดนจิก <laughs>
โดนจิกนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่
ครับ
อ๋อจะมีหลายขนาดใช่ไหม
โอเคมีหลายขนาดมากเลย
นะคะเป็นคลื่นลูกใหม่ค่ะเป็น Young Smart Farmer นะคะที่ได้นำความรู้จากสิ่งที่เรียนมานะคะมาช่วยเหลือครอบครัวมาช่วยกันพัฒนาปรับปรุงพื้นที่เกษตรภายในศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่อำเภอกระโปงจังหวัด phangnga นะคะให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะก็เป็นการส่งเสริมคนรุ่นใหม่นะคะให้กลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองนะคะอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการเกษตรอย่างยั่งยืนในประเทศไทยด้วยล่ะค่ะสวัสดีค่ะ